อ่าครับเรามาเจอกันอีกทีนะครับคราวนี้เราไปฝึก การกั้นลมหายใจได้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะ มาฝึกในเรื่องของการลอยตัวนะครับการลอยตัวเนี่ยก็จะเป็นการลอยตัวแบบคว่ำหน้านะครับการลอยตัวแบบคว่ำหน้าหรือที่เรียกอีกท่าหนึ่งก็คือท่าปลาดาวนะครับท่าปลาดาวนะที่พวกเราเคยเรียนมาได้ยินที่ครูสอนว่า ท่าลอยตัวท่าปลาดาวนะครับอ่าวันนี้เราจะมา ทบทวนแล้วก็ มาลอยตัวให้นับหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิมนะครับการลอยตัวนะครับการลอยตัวให้เราเอาอากาศทางปากแล้วก้มหน้าลงไปนะครับก้มหน้ามองพื้นตรงๆนะครับมองพื้นตรงๆแล้วให้นับในใจเหมือนเดิมหนึ่งถึงสิบนับให้เป็นจังหวะไม่ใช่นับเร็วๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบอันนั้นมันเร็วไปเราต้องนับแบบเข็มนาฬิกาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับครับอ่า ถ้าเข้าใจแล้ววิธีการยืนนะครับการยืนทำลอยตัวนะครับเรายืนเราต้องยืนแยกเท้านะครับยืนแยกขานะครับพอยืนแยกขาเสร็จปุ๊บนะครับให้เราใส่แว่นนะครับพอใส่แว่นได้ที่แล้วแขนตำแหน่งแขนนะครับตำแหน่งแขนให้เรายืดแขนออกไปให้ ขนานระดับหัวไหล่ขานะครับขาเรายืนแบบไหนแตะแล้วก็ยกขึ้นมานะครับให้มันอยู่ในระดับห้ามขยับนะครับห้ามแยกเราก็ทิ้งตัวลงไปนะครับก้มหน้ามองพื้นตรงๆนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันนะครับและให้ช่วยครูนับในใจนะครับนับด้วยนะครับอ่าพร้อมนะครับหนึ่ง สอง หก อ่า เวลาขึ้นเห็นไหมสังเกตไหมครับว่าเวลาขึ้นยังไงเวลาขึ้นเก็บเข่า กดแขน นะครับเก็บเข่ากดแขนนะครับการเก็บเข่าก็คือเราดึงเข่าตัวเองเข้าหาตัวแล้ว มือกดสองมือกดลงไปในน้ำนะครับกดลงไปในน้ำแล้วก็ เราก็สามารถยืนได้นะครับอ่ะอันนี้เราเรียนเรื่องเรื่องปลาดาวนะครับอ่าโอเคครับ